ซื้อน้ำส้มร้าน บูซีนะครับ พอดีมาถ่ายรูปร้านเขาด้วยไงร้านเขาบรรยากาศดีนะ แต่ให้ดูรีวิว ตรงนี้เป็นร้านเขาเลยตรงนี้หน้าร้าน ร้านบูซีหาดทรายแก้ว สัตหีบครับ บรรยากาศเนี่ยฝรั่งเยอะเหมือนกันนะ ติดเพลง แต่ไม่ไกลหน่อย ถ่ายติดเพลงร้านเขา เดินกลับ จริงๆช่วงเย็นๆนะคนเยอะมากเลยแน่นไปหมดตรงนี้ ดูให้ดูบรรยากาศข้างบนกันด้วย ขากลับ เดินกลับนะครับเดี๋ยวจะ ไปที่อื่นต่อนะครับ บรรยากาศคน หาดนี้ก็มีต้นไม้ไม่ค่อยเยอะเหมือน หาด นางรองนางรำหาดนางรองนางรำจะมีต้น สน ร่มรื่นมากเลย หาดเขาจะกว้างเป็นหาดสองหาดต่อเชื่อมมาเลย รีวิวดูบรรยากาศ คนด้วย ตรงนี้ก็เป็นพวกบังกะโลครับ บังกะโลมีห้องตรงนี้เป็นห้องน้ำครับ นี่มีศาลาที่พัก มีคนดูแลความสะอาดเนี่ยกวาดใบไม้ นี่ห้องน้ำนี่บังกะโลมีร้านอาหาร มีร้านกาแฟสดด้วย มีนวดแผนไทยด้วย ขากลับไปดูบรรยากาศคนนะครับ ร้านอาหารอันนี้คาเฟ่ ร้านนวด ห้ามสูบบุหรี่ ฝ่าฝืนจำคุก1 ปีนะห้ามสูบบุหรี่ ตรงนี้เป็นที่เช่าเสื่อเช่าเตียงเช่าเรือพาย ตรงนี้มีห้องน้ำนะห้องน้ำมี2 จุดนะ คนจีนก็เยอะ ตอนนี้เช่าเสื่อปูกินอาหาร มีร้านอาหารหลายร้านเลยครับตรงนี้ เนี่ยหลายร้านเลยเนี่ย เกือบ10 ร้านนะฮะนั่งเลือกกินได้เลย มีโต๊ะให้ นั่งตรงนี้ ห้องน้ำมี3 จุดเลยห้องน้ำเยอะมาก ดีมากเลย อ๋อตรงนี้ก็ทำใหม่ห้องน้ำฮะดีจัง ตรงนี้เก็บเงินเหรอเนี่ยเห็นมีคนนั่งอยู่หน้าร้านไปหน้าห้องน้ำ น่าจะเก็บเงินมั้งเนี่ย ห้องน้ำฟรีก็มี ห้องน้ำฟรี นี่ อยู่ผาสาขา2ร้านอาหาร โอเคครับขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ